สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยหรือว่าทางช่องใจบุญพาโชคค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ เนาะโอเคนะคะ มื้อนี้ค่ะ มีข่าวดีมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ หลังจากที่เจบุญได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่บอกว่านี่ว่าอยากได้บ่เลขที่ว่าปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ไปเข้าฝันคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่บ้านข้างๆเจบุญมื้อนี้ไปสอบถามมาแต่เช้าๆคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้ว3ตัวเม็ดเดียว2ตัว2หางเท่านั้นเองนะคะ ก่อนอื่นเด้อก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานด้วย หลังจากที่ว่าคลิปนี้เสร็จเจบุญก็จะเดินทางไปที่ในเมืองในตัวเมืองแล้วค่ะ ไปรับ ใส่ไปรับอันนี้มาให้ใส่คุณแม่เห็นก่อนเนาะไปซื้อทองไปสั่งไว้เพิ่นเลยนับไปเอาเพราะว่าตัวทองเอาทองแทงน้ำจังซี่นะคะแม่เก็บไว้เพราะว่าตอนนี้โจรร้ายค่ะแถวบ้านเจบุญอู้ยหมู่บ้านอยู่นี่เขาเจ้านอนลืมล็อกประตูกลางเว้นก็ย่องมากเพราะว่าเพิ่นเอายาเบียแมวยาเบียหมาไว้เพื่อว่ายาสลบหมายาสลบแมวเพื่อว่าบ่ให้หมาเห่าเจ้าของ บอกว่าแม่อีหลีสุดยอดอีหลีป้าดโจรทุกมื้อนี่เป็นตาย้านเด้อแม่ระวังไว้ในเด้อค่ะน้ำบันนอกเข้านี่เฮงนี่แล้วกายบ้านเซียนน้อยยังถือโจรขึ้นบ้านเลยค่ะเซียนน้อยนะเซียนน้อยหรือว่าคนนำโชคนะคะท่านผู้ชมโจรขึ้นบ้านลักโทรศัพท์ลักเงินลักหยังไปได้เบิดเลยค่ะแม่จ้า นั่นล่ะเนาะ ลักไปเบิดตะลิโตนอีหลีแม่แม่โอ้ยเนาะได้ยินแต่ในข่าวบัดนี้ได้มาเจอ เป็นป้าเนาะเพิ่นเป็นเอี่ยของบุญพารวยบ่ได้มาเจอโอ้โอ้ได้ไปติดกล้องติดหยังแล้วคุณพ่อแม่เป็นตาย้านใครอยู่บ้านที่บุญติดกล้องตลอดแต่ก็ติดกล้องหางเดียวมันก็อวยหนีได้คือกันเด้อคุณพ่อคุณแม่นั่นล่ะมื้อนี้ก็เลยมี ข่าวดีมาบอกคุณพ่อคุณแม่ล่ะ แล้วก็เลข3ตัวบนเม็ดเดียวที่มาของ356เมื่อกี้นี้เพิ่นถือพันคูณพันแม่มันเป็นโตแต่ว่าเพิ่นก็กลับ6ประตูเลข3ตัวแค่หางเดียวนึงแม่แม่ไผสิบ่กลับ6ประตูเนาะจ้ะแม่นบ่แม่นบ่บอกกลับก็ต้องกลับคือเก่าเฮาต้องกันหางเดียวก็ถือโตถือตรงเดียวก็มีถือทั้งสองอย่างแม่นบ่จ้ะแล้วก็ผู้ใดที่ยังสนใจอยากบูชาเครือเขาหลงตะกรุดเครือเขาหลงยังเหลืออยู่เด้อค่ะเจบุญไปเอามาให้แล้วเดินทางไปกับปูบอกว่าชุดนี้ชุดสุดท้ายแต่บ่มีอีกอาจจะมีอันอื่นเนาะค่ะ แล้วก็มีเครือมงคลนะคะผู้ใดที่บ่เคยถือเลขบ่เคยจังไดล่ะบ่เคยแบบว่าบ่เคยมีโชคมีหมานเนาะค่ะผู้ใดที่บูชามาใจบุญก็เอารายชื่อเข้าไปปูเสิร์ฟให้แล้วค่ะเวลาเพิ่นเอาเพิ่นสินิมนต์อาจารย์เจกิดังๆมาเฮ็ดพิธี อยู่ในพิธีอันนี้ของเพิ่นนี่แหละท่านผู้ชมนั่นล่ะ ถ้าสนใจเดี๋ยวโทรศัพท์มาถามเจบุญได้แล้วกันในเรื่องครีมนะคะในเรื่องครีมหน้าใสนะคะตอนนี้มีเซรั่มมีกันแดดมีสบู่นะคะ1ชุดปกติแต่สบู่ก้อนหนึ่งก็150ครีมนะคะครีมก็250กันแดดก็250เซรั่มก็250ปกตินี่ชุดนี้มันอยู่เกือบพันแต่ว่าผู้ใดอยากได้นะคะแต่ว่าเครื่องรางของขลังไม่มีบริการเก็บปลายทางเด้อจ้ะอาจารย์บ่ได้เก็บปลายทางแต่ว่าครีมเฮามีบริการเก็บปลายทาง1ชุดอยู่ที่750 บาทยังไม่รวมส่งยังไม่รวมปลายทางนะคะลดโปรโมชั่นให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าสนใจก็ add ไลน์มาตามที่เบอร์โทรตามที่เจบุญขึ้นเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละค่ะถ้าอยากได้ชุดไหนหรือว่าเกลือมงคลต่อเงินต่อทองบางคนบอกว่า เกลือมงคลเนี่ยไปเฮ็ดจังไดเอามาเกี่ยวกับหยังพวกที่บ่เคยถือเลขพวกที่ มีคุณไสยเนาะค่ะแล้วก็เอาไปใช้โปรยใช้โรยใช้อาบนะคะเอาไปขับไล่สิ่งอัปมงคลเนาะค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อแม่เด้ออันนี้เจบุญเชื่อแบบนี้ตั้งแต่เอาน้ำปูมา3อัน3ชิ้นชุดใหญ่น่ะ นั่นล่ะถือมาตั้งแต่งวด5262จนเท่าปัจจุบันล่าสุดเมื่อกี้นี่แตก3ตัวแม่ขออย่างเวลาเรียกอยู่เอาที่หนูก็นบมือใส่หัวหนูก็บอกวิธีบูชาหนูก็ขอเอาเนาะค่ะขอเพิ่นเอาเด้อแต่งขันห้านะคะแล้วก็เฮามาฟังความฝันของคุณแม่ที่เจบุญไปตามให้เมื่อวานนี้เนาะนั่นล่ะ เพิ่นอันหนูก็เลยสอบถามว่าแม่ เพิ่นมาบอกไปล่ะเลยว่าจังซี่นะเพิ่นมาบอกไปถามว่าเพิ่นมาบอกไปที่เพิ่นมาตั้งแต่คืนตองวด คืนมาแม่คืนตองวดนั่นล่ะเพิ่นว่าบัดที่นี่โอ้ยว่าคนจริงลูกก็เลยว่าเพิ่นมาให้แบบใดเพิ่นก็มาเข้าฝันเป็นโตเลยเป็นเปิ้นเป็นโตเพิ่นนั่นล่ะว่าซั่น เป็นโตเพิ่นที่นี่ หนูก็เลยว่าโตเพิ่นนี่เป็นจังไดรูปปั้นเป็นจังไดเป็นจังซั่นเลยแล้วก็เป็นหนวดขาวๆแล้วก็สักไม้กันเฒ่ามาว่าซั่นเพิ่นเว้าม่วนม่วนว่าซั่นเพิ่นว่าน้อยลูกว่าซั่น เป็นจังไดล่ะว่าซั่นงวดเมื่อกี้นี่ได้บ่ว่าซั่นก็ได้อยู่ปู่ว่าซั่นแต่ว่าน้ำบ้านเพิ่นน่ะก็ถือคือกันถือเฮียนเพิ่นน่ะแม่ค่ะว่าแม่นว่าถือทั้งหมู่บ้านเด้ถูกยกบ้านหรือว่าถูกยกเฮียนน่ะบ้านเฮาภาษา นี้เนาะนั่นล่ะเพิ่นสิมาเขียนให้เนาะค่ะ บัดที่นี่แม่ว่าอันว่าเมื่อกี้เนี่ยว่าเมื่อกี้แม่ว่าเมื่อกี้แม่มาจุดธูปก็ยังได้6 5อีกบัดที่นี่มันมาตรงกันแม่ก็เลยซื้อบ้าเพิ่นก็สิมาให้จังซี่บัดที่นี่หนูก็เลยว่างวดเมื่อกี้เฮาบ่ต้องไปเว้าถึงดอกแม่งวดสิมานี่เพิ่นมาไปมาแล้วเพิ่นมาคือเก่าเพิ่นก็เลยถามว่าได้บ่ล่ะน้อยได้บ่ล่ะลูก ได้ว่าซั่น บัดที่นี่งวดนี้ปู่อยากได้หยังบ่ว่าซั่นบ่ บ่อยากได้หยังว่าซั่นเพิ่นว่าอยากได้แต่หมาก คำหมากคำพูแล้วก็น้ำแดงแค่นั้นเพิ่นว่า เอาแค่นี้แล้วก็น้ำมะพร้าวแค่นั้นขอ3อย่างว่าซั่น ขอ3อย่าง เนาะค่ะเพิ่นบอกว่ามันขอ3อย่างมีหมากคำพูน้ำแดงแล้วก็มะพร้าวว่าซั่นว่าทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยขอแค่นี้นะลูกออกมาให้ได้เป็นหาบพุ่นละปู่เอามาให้ได้เป็นหาบเป็นเข่งพุ่นละกันที่ขอแบบนี้ว่าซั่นแต่ว่าลูกขอ เพิ่นบ่ได้เอิ้นว่าขอเลขเด้เพิ่นว่าลูกขอดอกไม้สวรรค์นำปู่อีกได้บ่เพิ่นเลยว่า เอ้าเป็นหยังสิบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าถ้าเอา ปู่ขอ3อย่างนี่ถ้าเอามาแล้ว ปู่จะให้เลยในความฝันคุณแม่เอาไปให้อย่างละเข่งเลยว่าซั่นคุณแม่ว่าพอตื่นเช้ามามื้อนี้นะแม่จะไปให้เพิ่นว่าซั่นอันนี้ในความฝันก่อนเนาะอันนี้ยังบ่ได้เอาไปถวายจริงเด้อันนี้ก็บอกความฝันก่อนยังมื้อเช้าเพิ่นก็เอาไปถวายแล้วเพิ่นว่าเนาะเพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่หั่นล่ะบาดที่นี่เพิ่นก็เลยในความฝันเอาไปถวายเพิ่นเลยว่า เอากระดาษมาว่าซั่นเอากระดาษมาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาปากกาเอาหยังนี่เพิ่นถามมาแต่อันเอากระดาษแล้วเพิ่นก็เอา อันนี้ก็เป็นคือน้ำหมากสีแดงๆแม่เขียนให้ เลยจะเบิ่งเขียนให้เบิ่ง เขียนให้ตัวนี้เนาะเขียนให้3ตัวเม็ดเดียวอันนี้ก็ลองเบิ่งเด้อแม่เด้อว่ามันเป็นงวดแรกของเฮา แต่ว่ามันสิเป็นงวดที่2ของเพิ่นบ่รู้ว่าจะให้จากงวดก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะอาจจะถูกอีกก็ได้หรือว่าอาจจะบ่ถูกก็ได้งวดนี้ก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นทำตามสัญญาเพิ่นก็เอาไปให้แล้วนะคะชอบก็จังจัดคัดก็จังผ่านเด้อแม่เด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนี่ก็เป็นเพียงความฝันแล้วก็รอบโค้งสุดท้ายอีกก็เลยถามว่าแม่ฝันแบบนี้น่ะ เพิ่นเขียนให้แล้วว่าที่นี่แม่เคยมีแบบว่าโค้งสุดท้ายอีกไหม แล้วจะเน้นจะย้ำอยู่ไหมบ่เพิ่นว่ามาให้เทียเดียวก็คือแล้วไปเลยนอกจากสิมาอีก ต่อมากพุ่นล่ะแล้วก็เลยว่าหรือว่าจังใดเดี๋ยวโค้งสุดท้ายมันจะไปตามอีกหนูก็อยากสัมภาษณ์อยากให้บอกอยากให้ฟังจากปากเพิ่นจังซี่แม่เนาะเอาเลขอันนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาดูสิเขียนมาเดี๋ยวแม่ปูชีปลาขาวดีกว่าเนาะมันจังสิบ่หลงพอสิไปใส่กันกับปูขาว ของ ปูขาวเพิ่นอีกเมื่อกี้มันไหน9 953มันออก653 356ค่ะละแม่ มันจากเก่าเป็น6เนาะ เอาวันนี้ก็ลองเบิ่งถ้าเอาเปรียบใส่กันกับของปูขาวนั่นปูผมยาวนั่นเนาะ อันนี้ต้องเขียนเพื่อเฮากันลืมมันหลายเด้ค่ะ หลายแนวทางที่เราจะไปตามแล้วก็ได้ยินว่า บ่าวเสี่ยงนี่ฝันดีแฮงหลังจากที่ปล่อยตัวเลขมาเดี๋ยวจักหน่อยบุญพารวยก็สิพาออกไปตามบ่าวเสี่ยงเนาะว่าเพิ่นอยู่บ่ตอนหลังจาก บอกไทบ้านมาบอกว่าบอกบุญพารวยมาสัมภาษณ์แน่เด้อ ฝันดีแฮงหลังจากปล่อยเลขชุดนั้นไปว่าซั่นโอ้เป็นระทึกแต่แม่เนาะจ้ะอ่ะเตรียมสมุดปากกาจดเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ลองเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งหาฝันดีคือเพิ่นนะคะ ใจบุญก็สิเสี่ยงอยู่ดอกมื้อแลงหั่นสิเสี่ยงให้อยู่ถ้าบ่ฝันดูก็บ่ซื้อถ้าฝันหนูก็ซื้อนึกเป็นจังซี่นะคะเพิ่นให้มา3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นเขียนให้แบบนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า แม่เราบ่บอกฟังที่เราเขียนให้โลดนี่ค่ะ เพิ่นเขียนให้แบบนี้นะคะ นี่ แต่เพิ่นก็เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะ เพิ่นวงแต่3ตัวนี่ทุกนี้เพิ่นบ่วงว่าซั่นอ่ะแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับเลขของคุณแม่ที่ฝันเอามาเล่าให้ฟังนะคะประจำงวดวันที่1กันยายน2568ค่ะเพิ่นก็ให้มาที่352แล้วก็17แล้วก็19นะคะคุณพ่อแม่แคปหน้าจอไว้ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางทีมงานนำเด้อเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆแล้วก็รอของบ่าวเสียงว่าเพิ่นสิฝันจังใดนะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วก็หลักหน่วยล่าง10ล่างวันนี้เลขสนามบินน้ำพร้อมจับคู่บน2หางล่าง2หางนะคะมานำเสนอเป็นที่ มือนี้แน่นอนนะคะคุณพ่อคุณแม่หลังจากที่ญี่ปุ่นกลับมาจากทำธุระไปเอาของขวัญก่อนนะคะแม่เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะจบคลิปขออวยพรอวยชัยให้พ่อคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงเด้อเดินทางไปไหนขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยรักษาสุขภาพกันด้วยไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ